สวัสดีค่ะ นี่เป็นพิมพ์นิยม รุ่น ร้อยยี่สิบสอง ปีนะคะ สมเด็จวัดระฆังนะคะ จัดสร้างในปี สองห้าสามเจ็ด นะคะ เรียกว่าที่นี่เราคัดสวยนะคะ สวยงามทุกองค์นะคะ ไม่มีบิ่นหรือแตกร้าวรานนะคะ ชมจากองค์หน้าหลังขององค์พระได้เลยนะคะ ว่าสวยงามจริงๆนะคะ ราคาแค่หลักร้อยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ เห็นไหมคะ ส่งให้ชมตามนี้เลยนะคะ ท่านใดที่สนใจเราก็ inbox ทักถามกันมาได้เลยนะคะ คัดสวยเกรด เอ นะคะ ตอนนี้ที่วัดอ่ะ ไม่ได้มีให้เลือกสวยๆอย่างนี้แล้วนะคะ เหลืออยู่ก็ อาจจะ ตามสภาพนะคะ เพราะฉะนั้นนี่เราคัดพิเศษมาอย่างดีเลยนะคะ จะไม่ใช่ราคา เช่าจากราคาวัดนะคะ จะเป็นราคาที่เราบวกมาแล้วนะคะ ฝากไว้ด้วยขอบคุณค่ะ